สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวอัปเดตเครื่องเขียนทางร้านค่ะ ใครสนใจแบบไหนตามวิดีโอนะคะ สามารถแคปภาพจากวิดีโอมาสอบถามสั่งซื้อได้ทางไลน์นะคะ ตรงนี้จะเป็น ID line นะ ก็จะมีทั้งหมด4ลายให้เลือกค่ะ ใครนะคะที่ไม่สะดวกทางไลน์ก็ทักมาได้ที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ เพจ Facebook อันนี้เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้นะคะ ที่ใต้คลิปนะ ก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ ส่วนใครอยากติดตามรูปสินค้าคร่าวๆนะคะ เข้าไปติดตามได้ที่ IG:y.squishy ค่ะ อันนี้เป็นช่องทางการติดต่อนะ ใครมองเห็นแบบนี้ไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ใต้คลิปแล้วนะ คลิกดูได้เลยค่ะ เริ่มที่ตะกร้าแรกนะคะ อันนี้จะเป็นแบบดินสอแล้วก็ปากกานะคะ ราคาแรกนะจะเป็นราคา 5 บาทนะคะ เป็นดินสอเปลี่ยนไส้นะคะ มี 2 แบบนะ จะเป็นแบบลายเจ้าหญิงนะคะ ลายเจ้าหญิงอันนี้จะมี 3 สีนะคะ มีสีฟ้าอยู่ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นลายเจ้าหญิงนะคะ แล้วก็เป็นกำบัดอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นยางลบอยู่ด้านบนนะคะ มีสีตามนี้เลยนะคะ เป็นลายขนมหวานนะ อันนี้เป็นดินสอเปลี่ยนไส้5 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบดินสอกดนะคะ อันนี้ก็ราคา 10 บาทนะ จะมีลายแรกนะคะ ก็จะเป็นลายเจ้าหญิงอันนี้นะคะ เป็นลายเจ้าหญิง นี่นะ แล้วก็เป็นแท่งสีม่วงนะคะ อันนี้เป็นดินสอกดนะ ราคา 10 บาทนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นลายอันนี้ My Little นะคะ ก็จะเป็นแท่งสีดำชมพู อันนี้สวยมากนะคะ ราคาด้ามละ 10 บาทนะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นดินสอกด 15 บาทนะคะ อันนี้ตรงตัวด้ามจะเป็นเหลี่ยมๆนะคะ ก็จะไม่กลิ้งตกโต๊ะนะคะ เวลาวางไว้นะ มีสีลายนะคะ เป็นลายแบบเรือแบบนี้นะคะ ราคาแท่งละ 15 บาทนะ อันนี้เป็นดินสอกดนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นปากกา 10 บาทนะคะ ก็จะมีเป็นตัวนี้นะคะ เป็นแมวใส่แว่นนะคะ อันนี้จะมีทั้งหมด 3 สีนะคะ ตามนี้เลยนะ ปากกานะคะ 10 บาท อันนี้ก็เป็นปากกา 10 บาทเหมือนกันนะคะ มี 3 สีเป็นปากกาหน้ายิ้มอันนี้นะคะ แล้วก็ตรงตัวก็จะเป็นแบบตัวหน้าตลกแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นแบบฝาเปิดปิดนะคะ ราคา 10 บาท ปากกาของกินนะคะ จะมีสีเทาแล้วก็สีเขียวนะ ปากกาหนูแฮมสเตอร์นะคะ ก็ปากกาหนูแฮมสเตอร์แบบแรกนะคะ จะเป็นแบบสายยาวลงมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีทั้งหมด4สีแบบนี้นะ ส่วนปากกาหนูแฮมสเตอร์อีกแบบนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีทั้งหมด 3 สีนะคะ ก็จะเป็นแบบสายสั้นนะคะ อันนี้ราคา 10 บาทเท่ากันนะ ปากกาอะโวคาโดนะคะ อันนี้ตรงด้ามนะจะมีทั้งหมด 3 ลายตามนี้เลยนะคะ และมันก็จะเป็นเหมือนลูกกลิ้งกลมๆนะคะ สีเงานะ ปากกาไม้ยูนิคอร์นนะคะ อันนี้ก็จะมีสีตามนี้เลยนะคะ ราคา 10 บาท ปากกาช็อกโกแลตไข่มุกนะคะ อันนี้จะมีสีสีค่ะ ปากกาน้ำผลไม้นะคะ อันนี้สวยมากนะคะ ก็จะเป็นแบบแก้วจิ๋วๆนะคะ แล้วก็พวงกุญแจตรงนี้สามารถดึงไปห้อยอย่างอื่นก็ได้นะคะ อันนี้จะมีลายนี้นะคะ กีวี มีลายแตงโมนะคะ มีลายแก้วมังกร แล้วก็มีลายส้มนะคะ สวยทุกลายเลยนะ ราคา 10 บาทนะคะ ปากกากระป๋องโซดานะคะ อันนี้ทำเป็นรูปกระป๋องก็จะมีทั้งหมด4สี4ลายค่ะ ปากกาแมวนะคะอันนี้จะเป็นรูปน้องแมวแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็จะมีทั้งหมด4สีเหมือนกันนะคะ ตัวด้ามนะจะเป็นสีมุกๆด้วยนะคะ สีตรงนี้แท่งสีสวยมากนะคะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบคละแบบนะคะ ก็แต่ละลายนะจะเหลือแท่งไม่เยอะแล้วนะคะ ก็จะมีตามนี้เลย ใครสนใจแบบไหนก็สามารถแคปภาพระบุมาได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปากกาหมดเลยนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นดินสอนะ อันนี้ลูกเป็ดนะคะ เป็นดินสอ แล้วก็ตัวสี่เหลี่ยมอันนี้ก็เป็นดินสอนะคะ สีฟ้าด้านในนะ ส่วนที่เหลือก็เป็นปากกานะคะ อันนี้ราคา 10 บาทเท่ากันนะคะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นปากกาแบบหนวดนะคะ ก็ตัวนี้จะมีสีสีนะคะ เป็นรูปหนวดแบบนี้ อันนี้เป็นฝาเปิดปิดนะคะ แท่งก็จะเป็นแบบนี้เลย 10 บาทค่ะ ปากกาขุยนะคะ อันนี้นะสามารถเป็นไฟฉายได้ด้วยนะคะ ก็สามารถเปิดได้จริง เปิดค้างไว้ก็ได้นะคะ แบบนี้ แล้วก็อันนี้นะคะสามารถเป่าได้จริง ๆ ด้วยนะคะ เป็นเหมือนขลุ่ยนะคะ มีที่จับรูอะไรแบบนี้ครบเลยนะ อันนี้ก็สามารถซื้อไปเล่นได้นะคะ อันนี้จะมีสีตามนี้เลยนะคะ อันนี้ราคาด้ามละ 15 บาทนะ เป็นทั้งไฟฉายแล้วก็ขลุ่ยนะคะ ปากกาซานริโอนะคะ ก็ตัวนี้จะเหลือเป็นลาย My Melody นะคะ สีชมพูพาสเทลสวยมากๆนะคะ หวานมากนะ 15 บาทค่ะ ปากกาน้ำปั่น 20 บาทนะคะ อันนี้นะเป็นรุ่นที่เขียนดีมากๆนะคะ เขียนลื่นแล้วก็สีติดชัดมากนะคะ อันนี้ราคาด้ามละ 20 บาทนะ คุณภาพดีมากๆนะคะ ก็จะมีลายตามนี้เลย ลายน่ารักด้วยเป็นลายน้ำปั่นนะคะ ส่วนนี้เป็นปากกากาแล็กซี่นะคะ ก็จะมีน้ำอยู่ด้านในนะคะ แล้วก็เป็นกากเพชรนะ ไหลไปมาแบบนี้ได้สวยมากนะคะ ด้ามก็จะเป็นแบบด้ามใหญ่แบบนี้เลย ลายด้านบนนะคะ จะมีทั้งหมด3ลายให้เลือกนะคะ มีเป็นลายหัวใจนะคะ ลายกระบองเพชรแล้วก็ลายคัพเค้กนะคะ ราคาแท่งละ 20 บาท ปากกาคู่นะคะ ก็จะมีเป็นปากกานกฟลามิงโก อันนี้เป็นคู่กันนะคะ ได้ 2 แท่งนะ อันนี้ก็เป็นคู่อีกแบบนะคะ อันนี้สามารถแยกออกจากกันแบบนี้ได้นะ อันนี้นะคะราคา 20 บาทนะ ได้เหมือนได้ 2 แท่งนะคะ ก็ตกแท่งละ 10 บาทปกติเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้คู่ละ 20 บาทค่ะ ปากกาหลากสี 25 บาทนะ ได้สีตามนี้เลยนะคะ เป็นลายลูกเจี๊ยบค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแกนดินสอนะคะ หรือว่าไส้ดินสอนะ ก็อันนี้เป็นลายชินนามอนนะคะ จะมีทั้งหมด 3 โทนสีให้เลือกตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านบนนะจะเป็นตัวกลมๆ อันนี้ด้วยนะคะ น่ารักมาก อันนี้ก็ราคาชิ้นละ 12 บาทนะคะ เป็นแกนดินสอชินนามอนค่ะ กบเหลาดินสอกากเพชรพาสเทลนะคะ ก็เหลือสีม่วงพาสเทลนะคะ ราคา 10 บาทนะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นกบเหลาดินสอลายการ์ตูน อันนี้ราคา 19 บาททุกแบบนะคะ มีเหลือแบบนี้นะคะ แบบนี้ อันนี้แนะนำนะคะ เพราะว่าสามารถเก็บเศษได้สะดวกมากๆนะ ราคา 19 บาทนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นยางลบนะคะ เริ่มที่เซตแรกนะคะ อันนี้นะ เซตละ 5 บาท 1 เซตได้ 2 ก้อนคุ้มมากนะคะ สามารถเก็บไว้แบ่งใช้ได้นะคะ มีทั้งหมด 3 ลายนะ เป็นลายขนมเค้กน่ารักนะคะ ราคาเซตละ 5 บาทนะ สามารถระบุได้นะคะ ว่าอยากได้แบบไหนนะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นก้อนละ 6 บาทนะคะ เป็นก้อนใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ลบได้ถึง 2B ด้วยนะคะ เป็นแบบ Soft Eraser นะ ราคาก้อนละ 6 บาทนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแบบยางลบมิฟฟี่ อันนี้ 4B นะคะ เป็นแบบ soft เหมือนกัน อันนี้ 5 บาทนะคะ ส่วนนี้เป็นยางลบแท่งนะคะ 1 แท่งได้ถึง 2 ก้อนนะคะ แล้วก็อันนี้สามารถเอายางลบก้อนอื่นมาเปลี่ยนได้นะคะ จะได้จับได้สะดวกนะคะ เป็นเหมือนแท่งจับนะคะ สามารถเปลี่ยนได้นะ ราคานะคะ อันนี้ 15 บาทนะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นเทปลบคำผิดเริ่มที่แบบแรกนะคะ อันนี้นะก็ราคานะคะ 29 บาทนะ เป็นลิควิดแบบเทปนะคะ หรือว่าเทปลบคำผิดนั่นเอง อันนี้นะคะจะมี 3 ลายนะคะ ตามนี้เลยเป็นลายน้องสัตว์นะคะ มีเป็นลายหมานะคะ อันนี้ แล้วก็เป็นลายปลาวาฬนะคะ แล้วก็เป็นสุนัขจิ้งจอกน่ารักนะคะ เป็นแบบทรงสามเหลี่ยมเล็กๆนะคะ สามารถใส่กระเป๋าได้สบายๆเลยนะคะ อันนี้ก็ราคา 29 บาทค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแบบแท่งนะคะ อันนี้ 1 แท่งนะจะได้ทั้งเทปลบคำผิดนะคะ หรือว่าลิควิดแบบเทปนะคะ แล้วก็ได้ยางลบด้วยนะคะ คุ้มมากนะ ก็ไม่ต้องพกยางลบแยกไปนะคะ อันนี้ก็ 29 บาทเท่านั้นนะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นราคา 39 บาทนะคะ ก็นี้นะจะได้ทั้งเทปลบคำผิดนะคะ แบบไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็ได้ตัวโมนิโมนิแถมไปด้วยนะคะ คุ้มมากนะ ราคา 39 บาทเท่านั้นได้โมนิโมนินะคะ อันนี้มีลายนี้นะคะ แล้วก็ลายนี้สนใจลายไหนแคปภาพได้เลยนะคะ อันนี้เป็นลายสีชมพูนะคะ แล้วก็เป็นลายหมีสีน้ำตาลนะคะ ราคา 39 บาทนะ อันนี้นะคะก็เป็นแพ็คเทปลบคำผิดนะคะ 1 แพ็คได้ถึง 4 ชิ้นราคา 39 บาทนะคะ คุ้มมากนะ สามารถแบ่งใช้แล้วก็ใช้ได้นานเลยนะคะ แล้วก็แต่ละชิ้นจะลายไม่เหมือนกันด้วยตามนี้นะคะ 39 บาทนะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นไม้บรรทัดนะ ก็เริ่มที่แบบแรกนะคะ จะเป็นไม้บรรทัดราคา 10 บาทนะคะ ก็เป็นลายนี้เลยลายกุเดทามะนะคะ เป็นไม้บรรทัดแข็งนะคะ ขนาด 15 เซนนะคะ อันนี้ก็ใส่ในกระเป๋าดินสอได้นะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้ก็เป็นลายกุเดทามะเหมือนกันนะคะ กลมๆตรงนี้สามารถกลิ้งตรงรางได้นะคะ ราคาอันนี้ 13 บาทนะ ส่วนไม้บรรทัดแบบสุดท้ายนะคะ จะเป็นลายปอมปอมปูลิน อันนี้จะเป็นไซส์ยาวสุดเลยนะคะ 20 เซนนะคะ เป็นไม้บรรทัดแข็งนะ อันนี้ราคา 13 บาทเท่ากันค่ะ ส่วนอย่างต่อมานะคะ ตรงนี้นะจะเป็นไฮไลท์แบบต่างๆนะคะ ก็ไฮไลท์นะคะทุกแบบนะ เป็นไฮไลท์พกพานะคะ พร้อมกับที่ใส่ให้นะคะ ราคาเท่ากันทุกแบบ 39 บาทนะคะ อันนี้แนะนำนะสำหรับใครที่มีไฮไลท์แบบแท่งใหญ่อยู่แล้ว อันนี้ก็แนะนำเอาไว้พกไปโรงเรียนได้นะคะ จะได้ไม่ต้องพกแท่งใหญ่ๆประมาณนี้นะคะ ก็เซตแรกนะคะจะเป็นเซตหมีนะคะ จะมีเป็นแบบ 5 สีแล้วก็ 4 สีอันนี้นะคะ เป็นกล่องแบบนี้เลย อันนี้ 39 บาทนะคะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นไฮไลท์แบบหน้าอมยิ้มแบบนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นตลับแบบนี้เลยเป็นกล่องนะคะ ได้ถึง 4 สีนะ 39 บาทนะคะ ส่วนเซตต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบตัวกลมๆแบบนี้ อันนี้ได้ถึง 6 สีนะคะ แล้วก็ตรงด้ามเนี่ยจะเป็นสีพาสเทลด้วยถุงซิปล็อกนะคะ 39 บาทนะ ส่วน 2 แบบสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายกระต่ายนะคะ ได้ 6 สีเหมือนกันเป็นซิปล็อกนะคะ แล้วก็จะเป็นลายจุด 6 สีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแท่งแบบยาวแบบนี้นะ อันนี้ราคา 39 บาทเท่ากันทุกแบบนะคะ กรรไกรนะคะ ราคา 35 บาทนะ ก็มีที่เก็บตรงนี้ให้นะคะ จะได้ไม่แทงกระเป๋านะ เป็นกรรไกรพกพานะคะ 35 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบกระดาษโน้ต สมุดโน้ต สติกเกอร์นะคะ ก็อันนี้เราไม่ได้รีวิวเรียงราคานะคะ ก็เริ่มที่แบบแรกกันก่อนนะคะ เป็นกระดาษโน้ตในตะกร้านะคะ ราคานะคะชิ้นละ 39 บาทนะคะ 1 แพ็คนะจะได้กระดาษเยอะมากนะคะ อันนี้ก็จะได้หนามากใช้ได้นานนะคะ แล้วก็เก็บตะกร้าไปใส่อย่างอื่นต่อได้นะคะ 39 บาททุกแบบนะคะ ก็สนใจลายไหนแคปภาพมาได้เลยนะคะ อันนี้เป็นลีลาคุมะสีชมพูนะคะ อย่างต่อมาจะเป็นคิตตี้สีแดงนะคะ แล้วก็ My Melody สีชมพูนะคะ อันนี้ก็ My Melody เหมือนกันนะ อย่างต่อมานะคะจะมีเป็นกุเรทามะสีเหลืองนะคะ แล้วก็เป็นลีลาคุมะสีน้ำตาลอันนี้นะคะ ก็ราคา 39 บาทค่ะ สมุดโน้ตไซส์เล็กนะคะ ราคา 10 บาทนะ ก็อันนี้จะมี 2 ลายนะคะ มีเป็นลายนี้ด้านในก็เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนอีกลายหนึ่งก็เป็นแบบนี้ 10 บาทค่ะ อันนี้ก็เป็นสมุดโน้ตแบบเล่มใหญ่นะคะ อันนี้ราคา 13 บาทค่ะ เป็นลายคิตตี้สีม่วง สมุดโน้ตอันนี้ 25 บาทนะคะ ด้านในจะตกแต่งเป็นลายการ์ตูนตามด้านหน้านะคะ แต่ว่าจะเป็นสีขาวดำนะคะ อันนี้ก็จะมีทั้งหมด 4 ลายให้เลือกนะคะ อันนี้ด้านในน่ารักมากนะคะ มีลายนี้ อันนี้แล้วก็หมีพูนะคะลีลักคุมะ ราคาเล่มละ 25 บาทนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นกระดาษโน้ตราคา 25 บาทนะคะ อันนี้นะมีหลายแบบนะคะ เริ่มที่แบบแรกกันก่อนนะคะ จะเป็นแบบ 1 แพ็คได้ 15 แผ่นนะคะ แล้วก็แต่ละแผ่นจะเป็นแบบหนานะคะ ก็จะใช้จดโน้ตต่างๆได้นะคะ เป็นแบบกระดาษเนื้อดีนะคะ หนานะ ก็จะมีเป็นลาย My Melody อันนี้นะคะ ลายปอมปอมปูลินนะคะ ลายคิตตี้ แล้วก็ลายกุเดทามะนะคะ สนใจลายไหนสามารถแคปภาพมาได้เลยนะคะ My Melody แล้วก็คิตตี้นะ อันนี้ราคา 25 บาทค่ะ ส่วนแบบที่ 2 นะคะ ของกระดาษโน้ต 25 บาทนะคะ 1 แพ็คจะได้ 50 แผ่นนะคะ แต่ว่ากระดาษอันนี้นะคะ จะเป็นแบบบางกว่าเมื่อกี้นะ ก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าอันนี้จะได้จำนวนเยอะกว่านะคะ ก็จะมีลายนี้นะคะ ลายลิลักคุมะมี 2 แบบนะ ลายนี้ค่ะชินนามอนกุเดทามะนะคะ ลายแมวแล้วก็ลายปอมๆแนวนอนนะคะ 25 บาทนะ อันนี้นะคะจะเป็นกระดาษโน้ตไซส์จิ๋วนะคะ 1 แพ็คนะจะได้ 30 แผ่นนะคะ อันนี้ก็เป็นลายจิ๋วๆ อันนี้จะมี 3 ลายให้เลือกนะคะ ราคา 25 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบราคา 35 บาท 3 ชิ้น 100 สามารถซื้อคละกันได้นะคะ ก็จะมีเป็นอันนี้นะคะ จะเป็นกระดาษโน้ตแบบฉีกนะคะ แล้วก็สามารถพับเก็บได้ แล้วก็ดึงแยกตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ลายจะเป็นตามนี้เลยนะคะ เป็นลายเจ้าหญิงนะ ราคา 35 บาท 3 ชิ้น 100 นะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแบบขนมปังไข่ดาวนะคะ อันนี้จะเป็น Post-it นะคะ 1 แพ็คได้ 30 แผ่นนะ เป็นกระดาษกาวนะคะ ก็สามารถติดได้เลยนะคะ อันนี้ก็ 35 บาท 3 ชิ้น 100 นะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นกระดาษโน้ตนะคะ 1 แพ็คจะได้ 100 แผ่นหนามากนะคะ ใช้ได้นานนะ เยอะมากนะคะ 35 บาท 3 ชิ้น 100 ค่ะ กระดาษโน้ตไซส์ใหญ่นะคะ 1 แพ็คจะได้ 50 แผ่นนะคะ แล้วก็ใหญ่มากนะคะ จะเป็นไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ราคา 35 บาท 3 ชิ้น 100 นะ จะมี 3 ลายนะคะ อันนี้แนะนำคุ้มมากนะคะ กระดาษแผ่นใหญ่มาก สติกเกอร์ลายหินนะคะ อันนี้ 1 แพ็คนะคะ จะได้ 2 แผ่น แล้วก็อันนี้นะจะเป็นแบบสติกเกอร์ผิวด้านนะคะ สามารถเขียนไปบนสติกเกอร์ได้ด้วยนะคะ เอาไว้ตกแต่งหัวข้อได้นะคะ 35 บาท 3 ชิ้น 100 นะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นแบบที่คั่นนะคะ 1 แพ็คนะ ก็ราคาแพ็คละนะคะ 25 บาทนะ แล้ว 1 แพ็คนะคะ จะได้หลายแผ่นมาก แล้วก็หลายลายด้วยนะ มีลายนี้นะคะ สนใจลายไหนก็สามารถแคปภาพได้เลยนะคะ ลายนี้แล้วก็เป็นลายนี้นะคะ นี่นะก็เอาไว้ติดตรงมุมหนังสือแบบตัวอย่างอันนี้นะคะ 25 บาทค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นสมุดโน้ตปกแข็งนะคะ ก็นี่นะเป็นปกแข็งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ลายหน้าหลังนะคะ จะเป็นลายแตกต่างกันแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้แนะนำเลยน่ารักมากนะคะ ราคาเล่มละ 49 บาทนะคะ นี่สวยมากนะคะ มีลายชินามอนนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลายซูมิโกะนะคะ ซูมิโกะก็จะมีทั้งหมด 4 แบบนะคะ สนใจแบบไหนก็สามารถแคปภาพไปได้เลยนะคะ อันนี้แนะนำนะลายน่ารักมากนะคะ แล้วก็ปกแข็งนะคะ แข็งแรงนะ นี่นะคะ 49 บาทเท่ากันทุกแบบค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นสมุดโน้ตแบบเล่มใหญ่นะคะ ก็แบบนี้เลยนะคะ จะมีทั้งหมด 3 ลายนะคะ มีลายกุเรทามะ ลายหน้าหลังจะเป็นตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ลายชินามอนนะคะ ส่วนสุดท้ายจะเป็นลาย My Melody นะคะ สวยทุกลายเลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะจดได้เยอะมากนะคะเลยเป็นแบบเล่มใหญ่นะ ราคานะคะ 49 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบ to do list นะคะ ก็อันนี้นะจะเป็นแบบ post it นะคะ คือจะมีเทปกาวไว้ให้นะ สามารถติดได้เลยนะคะ จะได้ทั้งหมด 3 ก้อน ก้อนแรกนะคะ จะเป็นก้อนเล็กอันนี้นะ มีเวลาให้วางแผนนะคะ ว่า 24 ชั่วโมงทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เป็นวันที่แผนต่างๆนะคะ ออกแบบได้เลยนะ แล้วก็ส่วนสีเหลืองอันนี้นะคะ จะเป็นกระดาษสีเหลืองเรียบๆนะ เป็นกระดาษโน้ตนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะจะเป็น to do list นะ ก็จะเป็นช่องสี่เหลี่ยมแล้วก็มีเส้นให้เขียนว่าวันนี้ทำอะไรบ้างประมาณนี้นะคะ เอาไว้ list นะ อันนี้แนะนำนะเป็นเซตแนะนำเลยนะคะ ไว้โน้ตต่างๆได้นะคะ 1 เซตราคา 59 บาทนะ แล้วก็อันนี้เป็น stick note นะคะ ก็คือจะเป็นเทปกาวให้อยู่แล้วนะคะ 59 บาทค่ะ เซตระบายสีน้ำนะคะ อันนี้ราคา 45 บาทนะคะ 1 เซตนะ ก็จะได้ทั้งหมด 8 แผ่นนะคะ แล้วก็จะมีสีแล้วก็พู่กันให้นะคะ 45 บาทนะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นแฟ้มแบบกระดุมนะคะ ก็จะเป็นปิดแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เก็บได้เยอะมากนะคะ หนามากนะ แล้วก็มีลายหลายลายนะคะ อันนี้ราคา 39 บาทเท่ากันทุกลายนะ สนใจลายไหนสามารถแคปภาพได้เลยนะคะ ลายแรกจะเป็นลายนี้นะ แล้วก็จะมีลายนี้นะคะ อันนี้เป็นลาย My Melody ค่ะ อันนี้ก็เป็น My Melody เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นอีกแบบนะ ก็เป็นลายตัวนี้นะคะ แล้วก็มีลายคิตตี้สีชมพูแดงนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายแมวอันนี้นะ สุดท้ายก็จะเป็นลายชินามอนนะคะ อันนี้น่ารักทุกลายเลยนะคะ แล้วแต่ว่าจะชอบลายไหนนะ ราคาเท่ากันทุกแบบนะคะ ราคา 39 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบที่เก็บนะคะ อันนี้นะสามารถใส่ดินสอปากกานะคะ แบบบรรทัดต่างๆได้นะคะ เอาไว้จัดโต๊ะให้เป็นระเบียบนะ ก็อันนี้แนะนำมากนะคะ โต๊ะก็จะดูสวยงามขึ้นนะคะ ราคาอันนี้นะราคา 29 บาทนะคะ ลายแรกนะจะเป็นตะกร้าทรงกลมอันนี้นะคะ มีลายชินามอนกับ My Melody นะ แล้วก็จะมีเป็นแบบตะกร้าทรงเหลี่ยมอันนี้นะคะ ก็จะมีเป็นลายปอมปอมปุลินนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายชินามอนสีฟ้านะคะ สุดท้ายก็จะเป็นลายกุเดทามะนะ ราคา 29 บาทนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแบบแบ่ง 2 ช่องนะคะ เป็นลายกุเดทามะนะคะ สีสวยมาก สีเหลืองอ่อนนะคะ 29 บาทค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นที่เก็บแบบมีช่องอันนี้ให้นะคะ ช่องอันนี้สามารถดึงออกได้นะคะ จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะ ตรงช่องเหลี่ยมๆเล็กๆนะคะ อันนี้ก็เอาไว้แบ่งได้นะ อันนี้นะคะราคา 29 บาทเหมือนกันนะคะ จะมีลายชินามอนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายกุเดทามะสีสวยมากนะคะ จะเป็นสีไข่นะคะ เป็นสีเหลืองอ่อน แล้วก็มีเป็นลายคิตตี้สีแดงนะคะ อันนี้เป็นสีแดงล้วน แล้วก็ลายกุเดทามะสีใสนะคะ ราคา 29 บาทนะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแบบที่เก็บแบบลิ้นชักนะคะ ก็สามารถเลื่อนออกมาได้นะคะ อันนี้มี 2 ลายราคา 39 บาทนะคะ แล้วก็ตรงอันนี้นะคะ สามารถใส่เป็นดินสอปากกาใส่ไปได้เหมือนกันนะคะ 39 บาทนะ จะมีเป็นลายหมีพูนะคะ แล้วก็ลายลิลักคุมะนะ สีสวยมากนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นกระติกน้ำ อันนี้ราคา 39 บาทเหมือนกันนะคะ ก็จะมี 2 ลายตามนี้เลยนะ อันนี้เป็นที่หิ้วของถุงนะคะ แบบนี้ ราคา 39 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ ตรงนี้นะจะเป็นกระเป๋าดินสอกล่องดินสอนะคะ ก็เริ่มที่ราคาแรกนะคะ ราคา 39 บาทนะ จะเป็นกระเป๋าดินสอซานิโอนะคะ อันนี้จะมี 2 ลายนะคะ เป็นลายกุเดทามะ แล้วก็ลายชินามอนนะ เป็นแบบซิปนะคะ อันนี้ราคา 39 บาทเท่านั้นนะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นเซตนะคะ จะเป็นแบบ กระเป๋าดินสออันนี้นะคะ จะเป็นแบบกล่องกลมๆนะคะ แล้วก็มีไม้บรรทัดนะคะ ดินสอเหลา แล้วก็ยางลบให้นะคะ เป็นลายลีลาคุมะทั้งหมดเลย น่ารักมากๆนะคะ อันนี้ก็ราคา 39 นะ กล่องดินสอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระจกนะคะ เอาไว้ส่องได้นะคะ แล้วก็เป็น 2 ชั้นด้วยนะคะ เวลาเปิดมาจะมีชั้นรองเล็กๆให้อีก 1 ชั้นนะ ราคา 39 บาทนะคะ เป็นลายนี้นะคะลีลาคุมะนะ แล้วก็เป็นลายมิกกี้เมาส์นะคะ มีกระจกตรงนี้นะ ส่วนอย่างต่อมานะคะจะเป็น 49 บาทนะคะ ก็เป็นกระเป๋าดินสอ อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่กว่าเมื่อกี้นะคะ ก็จะเปรียบเทียบกันไซส์ก็จะต่างกันประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีความหนานะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นลายด้วยนะคะ อันนี้ราคา 49 บาทนะคะ คุ้มมาก เป็นลายการ์ตูนนะคะ 49 บาทนะ แล้วก็จะมีเป็นกระเป๋าดินสอทรงกลมอันนี้นะคะ เป็นตัวกลมๆ อันนี้จะมี 2 ลายนะคะ เป็นลายโดนัทนะคะ แล้วก็ลายมาการองนะ ราคา 49 บาทเท่ากันนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นกระเป๋าดินสอแบบ 70 บาทนะคะ เริ่มที่แบบแรกนะคะ จะเป็นทรงกระบอกสีใสนะคะ ก็จะเห็นด้านในนะคะ แล้วก็ตรงที่จับนะจะมีเป็นตัวการ์ตูนแบบนี้ให้ด้วยน่ารักมากนะคะ มีลายนี้ค่ะ ลายปอมปอมปุลินนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลาย My Melody นะคะ ที่จับจะเป็นลายสตรอเบอรี่แบบนี้นะคะ อันนี้ราคา 70 บาทนะ แล้วก็มีเป็นทรงนี้นะคะ จะเป็นทรงออกเหลี่ยมๆหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีใสด้านข้างนะคะ จะมีลาย My Melody อันนี้นะคะ ที่จับเป็นลายสตรอเบอรี่แล้วก็เป็นลายชินามอนนะคะ ที่จับก็จะเป็นแบบนี้ ราคา 70 บาทนะคะ กระเป๋าดินสอกูเดทามานะ อันนี้จะเป็นแบบหนังนะคะ แล้วก็มีพวงกุญแจแถมให้ด้วยนะคะ สวยมากนะคะ จะเป็นสีแบบเหลืองอ่อนๆนะคะ 70 บาทค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าดินสอ My Melody นะคะ อันนี้ไซส์ใหญ่มากนะคะ จุได้เยอะมากราคา 70 บาทค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าคาดอกนะคะ เป็นลายเจ้าหญิงนะคะ ก็จะมีที่คาดแบบนี้ให้นะ ราคา 70 นะคะ กระเป๋าชินามอนอันนี้นะคะ ราคา 80 บาทนะ สวยมากนะคะ จะเป็นสีอ่อนแล้วก็ตรงคำว่าชินามอนนะคะ จะเป็นแบบลอยขึ้นมาแบบนี้ด้วยนะคะ น่ารักมากราคาใบละ 80 บาทนะคะ ตรงที่จับก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ 80 นะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบรีวิวอัปเดตเครื่องเขียนทางร้านนะคะ ใครสนใจแบบไหนตามวิดีโอนะคะ สามารถแคปภาพจากวิดีโอมาสั่งซื้อได้ทางไลน์ค่ะ ตรงนี้จะเป็น ID line นะ ก็มีทั้งหมด4ไลน์ให้เลือกนะคะ ใครที่ไม่สะดวกทางไลน์ก็ทักไปได้ค่ะที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพจ Facebook เราทิ้งเป็นลิงก์ไปให้ที่ใต้คลิปนะ สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ ส่วนใครอยากติดตามรูปสินค้าคร่าวๆนะคะ เข้าไปติดตามได้ที่ IG:y.squishy ค่ะ อันนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อนะ ใครมองเห็นแบบนี้ไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ใต้คลิปแล้วนะ คลิกดูได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ